ฝั่งของภาคเอกชนเองก็ยังคงลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากร วันนี้เนี่ยโอ้โหแกไปทำบ้านลงเสาเอกให้เลยนะครับทำบ้านให้กับคุณหวานกันหาแกป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่างจากอุบัติเหตุ ไม่มีบ้านของตัวเองต้องไปอาศัยบ้านชาวบ้านเขาอยู่แล้วกลายเป็นเอาพูดง่ายๆคือเขาก็ห่วงว่าตัวเองจะเป็นภาระของคนในชุมชนหรือเปล่าและถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นก็จะลำบากชาวบ้านอีก วันนี้เนี่ยคุณเล็ก เอา ทีมงานเข้าไปแล้วดูนะฮะไปทำพิธีตั้งเสาเอกเลย ตั้งเสาเอกเสร็จปั๊บก็ไม่บอกนะไม่บอกคุณหวานมาก่อนเพราะคุณเล็กแกบอกว่า คือไม่อยากให้แกรู้ กะว่าจะทำเซอร์ไพรส์แล้วก็ถ้าเราบอกไว้ก่อนแล้วทำไม่ได้มันจะกลายเป็นการให้ความหวังชาวบ้านแต่พอวันนี้เคลียร์พื้นที่ได้เสร็จปั๊บลงเสาเอก ก็ประสานให้คนพาคุณหวานมาเลยมาดูว่าลงเสาเอกบ้านแล้วนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศต่อเนื่องกันเลยนะฮะลงเสาเอกเสร็จปั๊บคุณหวานแกมาเห็นแกน้ำตาไหลเลยอะ
แต่ว่าจริงๆมันเร็วมันจะไหลนะคะ
ต้องประคองแกไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยาบาลไม่เป็นไรพยาบาล
ไปดับเครื่อง เลยวัด
ล็อก ใช่ค่ะต้องล็อกถูกแล้วค่ะ
หลบ
ล็อกไว้ก่อน
พี่กิจคนละข้าง
หลบเลย เอาลบออก ยกไปนู่นเลยยกไปนู่นเลย นู่นนู่นยกไปเลย นู่นนู่นนู่นที่ลงเสานู่นเสา
เอาไปให้ใกล้ต้นกล้วยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเตรียมมาช่วยจับเลยนะเดี๋ยวเขาจะเชื่อมตั้งแต่ครั้ง
บ่ต้องมาจังสันดอกไกลหมุนทั้งมีโลกเข้ามา
มันหูดลงเลย
เตรียมตัวยกแบ่งคน
มันมันรูดลงพี่
มัดขึ้นข้างบนเลย
เอาเกาะเอาเกาะไว้แล้ววะ
โอ้ยกมือไหว้ร้องไห้น้ำตาไหลตลอดเลยอ่ะ
แต่เป็นน้ำตาแห่งความดีใจเนาะแล้วดูสิวันนี้เราได้คุยกับคุณหวานด้วยนะฮะแกบอกว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณทั้งคุณฝันเด่นทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยเพราะทุกวันนี้อยู่แต่บ้านของคนอื่นเขามันก็ลำบากใจเกรงใจแล้วก็ไม่อยากเป็นภาระแล้ววันนี้ได้บ้าน กำลังจะได้บ้านเนี่ยเราก็ดีใจมากเพราะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณเล็กฝันเด่นกับเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยจะมาทำให้ ทำให้ขนาดนี้ทำให้ด้วยใจจริงๆ
ขอบคุณค่ะคุณฝันเด่นขอบคุณนะคะ
ทุกคนมาช่วยกันนะ
ค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
น้าหวาน
ฝันเป็นจริงแล้วขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างคุณ พี่เล็ก
อยากมีบ้านตั้งนานแล้วพอดีพี่เขามา
ครับ
เขาก็เลยมอบให้ทำให้
ครับ
ดีใจมากมันไม่มีบ้านเราก็อยู่มันก็ลำบากใจนะนอนมันนอนไม่หลับ
ครับ อืม
เราอยู่บ้านคนอื่นไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะให้เราย้ายใช่ไหม
ครับ อืม
แต่เขาก็ใจดีนะเจ้าของบ้านเขาให้เราอยู่ได้ตลอดนั่นแหละ
ครับ
แต่เราก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหม
อืม ครับ
อยู่ใกล้ถนนอย่างนี้ยายก็อยากทำมาหากินอยากเอาวีแชร์มานั่งขายอันนู้นขายอันนี้
อืม
พอได้กินแบบเนี้ย
ครับ จะได้บ้านใหม่แล้ว
ไม่รู้
เซอร์ไพรส์เลย
ค่ะ
เออ
ดีใจมากเพราะว่า
ทันทีที่ลงจากรถแล้วมาเห็นความรู้สึกมัน
ดีใจมากเพราะว่าหาหาให้เขามาช่วยเยอะมาก
ครับ
แต่พอมาเจอคุณเขาใจดีมาก
อืม
เขาตัดสินใจไม่ถึง
อืม
ชั่วโมงเลยแป๊บเดียวเลย
โอ้ดูสิเออ
โอ้ย อืมเนี่ยแล้วดูนะฮะแกก็มานั่งดูเจ้าหน้าที่ลงเสาเอกเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวคานและเสาอื่นๆก็จะขึ้นตามมา
ค่ะ อืม
ลองไปฟังพี่เล็กหน่อยคุณเล็กฝันเด่นเนี่ยแกบอกเลยไม่ตั้งใจจะบอกล่วงหน้าด้วยเพราะอย่างที่บอกเลยว่าห่วงถ้ารับปากไปแล้วแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันเป็นการให้ความหวังแต่พอวันนี้เริ่มลงเสาเอกได้ก็ตั้งใจโอ้โหดูสิ
อืม โอ้ ยร้องไห้อ่ะ
น้ำตาไหลเลยอ่ะลองฟังดูหน่อยฮะ
เราจะไม่ให้ความหวังกับคนที่เราเพิ่งได้เจอหรือว่าเพิ่งได้รับข้อมูล ฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟังเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เราเก็บมาพิจารณามามาคุยกันในทีมว่าเราจะช่วยเขาได้แค่ไหนด้วยข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงฉะนั้นเนี่ยพออ่ะโอเคพี่ก็บอกว่ามีที่ดินอยู่แปลงน้อยนะมีนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้หลายอย่างปุ๊บแล้วก็บวกกับว่าที่เรามีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอยู่ในหน้างานก็เลยทำให้การพูดคุยมันเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้นถามว่าใจหนึ่งก็อยากจะให้มาเห็นตอนบ้านเสร็จแล้วแต่ผมก็มองว่าเออผมก็ไม่ได้มีบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมต้องมีภารกิจอื่นในการที่ต้องทำฉะนั้นเนี่ยจะช้าจะเร็วป้าหวานก็ต้องเห็นอยู่แล้วฉะนั้นให้เขาเห็นเลยว่าทุกคนที่มาเนี่ยที่มาทำเนี่ยทุกคนมาด้วยใจหมดไม่ว่าจะเป็นอาสาเป็นทหารเป็นเนี่ยอสมเป็นลูกหลานเขาเลยเนี่ยทุกคนมาช่วยทำผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วในมุมเนี่ยเขาเขาไม่ได้โดดเดี่ยวนะยังมีคนที่รักแล้วก็ดูแลอยู่
โอ้โหฟังคำพูดของคุณเล็กฝันเด่นแล้วคุณป้าแกน้ำตาไหลจริงๆอืม
อื ม ค่ะ ร้องไห้เลยอ่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าพี่น้องชายแดนเนี่ยนะคะในพื้นที่ที่ต้องเจอกับการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาเขาเดือดร้อนในหลายมิติจริงๆ
อืม
บ้านพังด้วยก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แหละแม้ว่าตัวเองจะป่วยติดเตียงแต่พออยู่ได้แต่พอบ้านพังไม่เหลืออะไรอ่ะมันก็ไม่รู้จะตั้งต้นยังไงจริงๆคุณผู้ชมส่วนพี่เล็กเนี่ยแกก็เป็นคนที่มีน้ำใจ
อืม ครับ
แล้วแกจะเป็นคนมองโลกกลางๆแกบอกแบบนี้ว่าจริงๆเนี่ยอยู่ๆแกก็พูดว่าวันนี้เราอยากให้ทั้งไทยและกัมพูชามองในมิติของมนุษยธรรม
อืม อืม
สุดท้ายเราย้ายหนีกันไม่ได้พอเราย้ายหนีกันไม่ได้เนี่ยปฏิสัมพันธ์ที่มีแก่กันเนี่ยมันก็กระทบกระทั่งกันแบบนี้แหละก็อยากให้อภัย ให้กันดีต่อกัน แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรที่มันส่อแววความรุนแรง แล้วก็คือในส่วนของผืนแผ่นดินไทยเรากลับมา
ครับ
แค่นี้ถ้าคุณทำได้ ที่สำคัญเนี่ยคนที่จะมีอำนาจตัดสินใจมากที่สุดก็คือผู้นำประเทศ นั่นก็คือฮุนมาเน็ต
อืม
แล้วปรากฏว่าพี่เล็กก็เลยบอกว่างั้นฝากถึงฮุนมาเน็ตหน่อยไหนๆก็วันเกิดฮุนมาเน็ตแล้วพี่เล็กพูดอย่างนี้
อืม
วันนี้ปีนี้เป็นวันเกิดของฮุนมาเน็ตพี่เล็กเชื่อว่าฮุนมาเน็ตน่าจะโตพอแล้ววิเคราะห์เข้าใจบริบทของมนุษยธรรมโดยเฉพาะเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านอยากให้กัมพูชาหันมามองและปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญแก่ชาวโลกเนื่องในวันเกิดฮุนมาเน็ต อยากให้ทุกคนชื่นชมไม่มีอะไรจะพูดมากแต่อย่ารอให้มันสายเดี๋ยวมันจะแก้อะไรไม่ได้ซะก่อน
คุณฮุนมาเนตนะครับมองถึงมนุษยธรรมอะไรที่แบบว่าให้อภัยกันได้และแล้วหรือหรืออ่อนโยนต่อกันได้เนี่ยก็อยากจะให้อารมณ์อร่วยแล้วก็แบบดีต่อกันนะครับอะไรที่รู้เอ้ยมันจะสอบไปในเรื่องของความรุนแรงหรือว่าความไม่เข้าใจกันบางครั้งเราก็เอาพระพุทธศาสนาเข้ารูปใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็เมืองพุทธเหมือนกันการที่เราจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านหรือข้างบ้านใกล้เรือนเคียงกันแล้วมันทะเลาะเบาะแว้งมันก็อาจจะแบบ มันไม่ดีต่อต่อสภาพจิตใจด้วยแล้วก็ในมวลมนุษยชาติไม่ทราบว่าจะอายุเท่าไหร่แล้วนะแต่ก็เชื่อว่าก็โตพอสมควรที่จะสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจในบริบทของความเป็นมนุษยธรรมเราจะก้าวไปด้วยกันในฐานะอาเซียนประเทศอาเซียนด้วยกันยังไงและในฐานะที่เขาเป็นผู้ปกครองประเทศใช่ไหมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ หันมามองแล้วก็ถ้าเกิดบริหารจัดการเป็นของขวัญให้กับชาวโลก ในวันคล้ายวันเกิดตัวเองว่านี่ฉันมอบของขวัญที่ดีที่สุดในการปราบปรามอบายมุขแห่งโลก
อย่างจริงจัง
และรับรองนะครับทุกอย่างจะหน้ามือเป็นหลังมือเลยคนจะสรรเสริญทันที ก็ตามที่เห็นนะเนอะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากก็คนเราแก้ไขได้ทุกวันอย่ารอให้วันถึงวันหนึ่งที่แก้ไขไม่ได้แล้วค่อยมาบอกว่าฉันจะแก้ตอนนี้แก้ไขได้ก็
อืมแต่พี่พี่เล็กแกก็พูดมีเหตุมีผลแล้วก็หวังว่าฮุนมาเน็ตจะมีเหตุมีผลแบบนั้นเพราะว่าสุดท้ายเขาก็เป็นผู้นำฝั่งกัมพูชาถ้าฮุนมาเน็ตสั่งทุกคนก็ต้องปฏิบัติตาม
ครับ อืม อืม
อืม
แล้วเพิ่งดูในโทรศัพท์มือถือดูในข้อมูลเนี่ยนะฮะแกอายุ
ค่ะ
สี่เอ่อสี่สิบแปด
อืม
เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ก็ก็อย่างที่คุณเล็กฝันเด่นแกบอกแหละว่ามันก็เป็นช่วงวัยกลางคนแล้วก็น่าจะโตพอที่จะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องหลักมนุษยธรรมเนี่ยมันควรจะต้องเดินไปทางไหนแล้ว คุณกับผมก็คือไทยกับเขมรเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะย้ายบ้าน <laughs> ไปซื้อบ้านอื่นได้ยังไงเราก็จะต้องอยู่ติดกันแบบนี้ ยันชั่วลูกชั่วหลานเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่มันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติสุข ที่สำคัญคือก็เอาพื้นที่ของคนไทยเนี่ยคืนมาเท่านั้นเองแล้วประเด็นนี้แหละฮะคุณผู้ชมที่วันนี้วันเกิดของฮุนมาเน็ตนายกเขมรก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันที่ทหารไทยเนี่ยเราเคลียร์พื้นที่ได้บริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วบางส่วนกลับคืนมาแล้วก็ เคลียร์ทุ่นระเบิดคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนปรากฏว่าสิ่งที่ฮุนมาเน็ตตอบกลับมาคือ เห็นข่าวฝั่งไทย ว่าไทยเนี่ยยึดที่ดินคืนบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วคืนให้กับพี่น้องคนไทยไปฮุนมาเน็ตบอกข้อมูลเท็จ
หืม
ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดมันยังเป็นที่ดินของเขมรเขมรยังอยู่ขอให้ทุกกระทรวงเลยนี่คำสั่งของนายกเลยนะเร่งไปชี้แจงกับประชาชนชาวเขมรสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คนเขมร ต้องชี้แจงให้ทันท่วงทีเลยว่าที่ดินทั้งหมดยังเป็นของเขมรและเขมรยังคงปกป้องรักษาเอาไว้ได้ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าท่านจะพูดแบบนี้
ก็ ก็รู้นี่ว่าหมุดอยู่ตรงไหน และเมื่อรู้ว่าหมุดอยู่ตรงไหนท่านก็น่าจะดูแผนที่รู้อ่านแผนที่ออกเพราะท่านเป็นระดับผู้นำที่จบมาทางด้านของด้านการทหาร
อืม อืม โอ้นักเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์
ใช่ด้านการทหารโดยเฉพาะจะบอกว่าท่านไม่เข้าใจแผนที่ก็คงจะไม่ได้เพราะบริเวณที่ทางการไทยทหารไทยเข้าไปตรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดรวมถึงรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนั่นคือเขตอธิปไตยของไทยถัดลงมาจากบริเวณหมุดที่ท่านกล่าวอ้างเมื่อสักครู่เนี่ยอีกตั้งสองร้อยห้าสิบเมตรด้วยซ้ำไป
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องยอมรับแหละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านพูดความจริงแค่ไหนกับประชาชนของท่าน
เออ แล้วก็ต้องยอมยอมรับภาพภาพหนึ่งคือไอ้ตอนที่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งเราคืนที่ดินให้กับชาวบ้านไทย มันไม่ได้หมายความว่าเราสามารถเอาพื้นที่ที่ชาวบ้านไทยไม่เคยทำมาหากินได้เลยสามสิบกว่าปีเนี่ย คืนให้กับคนไทยได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราได้พื้นที่คืนมาจากที่เขมรลุกล้ำหรอนี่งง
อืม อืม นั่นแหละก็คงต้องปล่อยผู้นำประเทศเขาอธิบายคนของเขาต่อไปแต่แน่นอนค่ะชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบเขาถึงกับยกมือท่วมหัวเลย
อืม ทำไมฮะ
แล้วก็ต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบนเอาไว้
อ๋อ
แล้วนี่เอาจริงติดบนมาสี่สิบปีแล้วนะ
โอ้โห
คือมันไม่มีที่พึ่งขนาดนั้นนะคุณผู้ชมที่ดินทำกินอยู่ลิบๆคาตานึกออกไหม
เออ ครับ
ประเภทอีกแค่สองร้อยกว่าเมตรนี่เราเห็นนะ
อืม
ว่าตรงนั้นคือที่ดินของเราก็ไปบนเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านศาลพ่อปู่หนองแห้ง แล้วตอนบนเนี่ยไม่ได้บนแค่เรื่องของที่ดินทำกินด้วยนะว่าเออขอให้เราเห็นไหมดูศาลเก่าแก่ปะล่ะ
ครับ
ขอให้เราได้ที่ดินทำมาทำเอ่อทำมาหากินคืนมายังบนด้วยว่าพ่อปู่ ปกป้องทหารที่ไปกู้วัตถุระเบิดด้วยนะเพราะเจอแบบรายวันเลยอยากให้ทหารปลอดภัยแล้วดูสิ่งที่เขมรทำมากับเราเกือบสี่สิบปี
อืม
พอได้คืนมันก็ได้คืนมาจริงๆเพียงแต่จากเนี้ยก็อยากให้ได้คืนมาทั้งหมดเพราะว่าก็มีชาวบ้านบางส่วนที่เขายังไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ขอให้เจ้าพ่อท่านช่วย ให้เอาที่เราคืนมาให้ปกป้องทหารไทยเราที่อยู่ชายแดนนี่แหละทั้งพวกกู้ระเบิดพวกอยู่เวรยามนี่แหละ ขอให้ได้ที่ของเราคืนมาและขอให้เจ้าหน้าที่ทหารปลอดภัยทุกคน ช่วยเอาอธิปไตยของเราคืนมาให้ได้ ขอให้มีกำลังใจแล้วขอให้เขมรน่ะ มันใจอ่อนเนาะให้มันออกไปแต่โดยดีเนาะให้เจ้าพ่อดลจิตดลใจมัน ช่วยลูกบ้านด้วยเถินสี่สิบปีแล้วเนาะเขาทำกันพอแล้วแหละคราวนี้เอาของเราคืนมา เพราะพวกป้าก็แก่แล้วอยากก็ให้ ไอ้ที่ไว้ให้ลูกหลาน
คุณยายน่าจะบนตั้งแต่เป็นสาวสี่สิบปีแล้วพี่โจ๊ก
อ๋อ ใช่ แล้วลองคิดดูนะคือคนเราเนี่ยจะต้อง
อืม
สิ้นหวังขนาดไหนถึงขนาดต้องไปบนบานศาลกล่าวพ่อปู่เนี่ยว่าขอให้เขมรออกไปจากที่ดินของเขาอะ
อืม อืม
แล้วบนมาแบบนี้ สามสิบสี่สิบ ปีคือเข้าใจเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านที่ไปบนบานศาลกล่าวกับพ่อปู่อย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมวันนี้กลุ่มมูเตลูแห่งประเทศไทยอันนี้เขาเป็นสมาคมจดจัดตั้งเลยใช่ไหม
ใช่จัดตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า นี่แล้วมา
รอบนี้มาทำอะไรคะคุณพี่
พร้อมกับอุปกรณ์อุปกรณ์เลยนำโดย อาจารย์แมนอภิวรสิทธิ์พวงแสงไปทำพิธีน้ำอมฤตนี่สวดคาถาด้วยทำน้ำอมฤตเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เอาไปประพรมที่บริเวณป้ายของบ้านหนองจานคืออาจารย์แมนแกบอกว่าน้ำอมฤตเนี่ยมันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งบุญบารมี มันจะนำพามาซึ่งความสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองและก็ความปลอดภัยให้แก่ผู้ได้สัมผัสเลยเอาไปให้สัมผัสกับป้ายทางเข้าบ้านหนองจานซะเลย ดูอ๋อนี่เขามีป้ายด้วยนะนี่
ค่ะ
นี่ พิธีเข้มขลังขนาดไหนดูนะฮะ แล้วก็ไปประพรมตรงบริเวณป้ายบ้านหนองจาน
อ่า
อื มนี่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 เป็นไง
จะได้มีพลัง
ครับ
นะจะได้เข้มขลังเพราะเราต้องเริ่มในการเคลียร์พื้นที่ของบ้านหนองจานแล้วไง
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ทหารจะได้ปลอดภัยอืม
ครับโอ้นี่ไม่ใช่อาจารย์แมนอย่างเดียวนะมีคนอื่นๆด้วย
มาครบ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอะไรที่ทำแล้วสบายใจอ่ะเขาก็ก็ทำไปเพื่อให้ชาวบ้านเขาสบายใจ
เนาะ เขาบอกว่าทำพิธีนี้เขาเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักชาติไงเขาก็รักชาติในรูปแบบของเขาอะรักชาติในรูปแบบของตัวเองเป็นกำลังใจให้กันไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่นไม่คุกคามคนอื่นอันนี้ก็จะถือว่าดีมากมาแล้วเห็นไหมชาวบ้านเขาก็สบายใจคุณผู้ชมจากหนองจานเดี๋ยวเราติดตามปฏิบัติการการเก็บกู้กันไปเรื่อยๆมีอีกหนึ่งที่ที่วันนี้อยากนำเสนออุบลราชธานีน้องดนค่ะอยู่ในพื้นที่เจอกับพระคมกริต
อืม ครับ อืม
เลยทราบว่า กลุ่มของพระสงฆ์น่ะที่จำพรรษาอยู่ที่นั่นแล้วเกิดเหตุการณ์ปะทะกันแล้วท่านไม่ได้หนีไปไหนอ่ะ
ครับ อืม
ท่านช่วยทหารทำห้องน้ำที่ภูมะเขือสร้างกำแพงแล้วช่วงที่ทหารลำบากกลุ่มพระเหล่านี้แหละเป็นพระธรรมจริงๆเข้าไปช่วยเหลือทหารในพื้นที่ค่ะโดยพระคมกฤษนะคะสารกิจโจเจ้าอาวาสวัดภูพานปะปังที่อำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีร่วมกันกับพระอาจารย์เอกสุขโตวัดป่าหนองหอยอยู่ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดแล้วก็ลูกศิษย์ของสายหลวงตาเยื้อน
โอ้ย อ๋อ
เอาพวกวัสดุอุปกรณ์ไปทำถนนทำกำแพงบนภูมะเขือพระคมกฤษนี่เห็นไหม เอาทรงเอาทรายไปแล้วได้รับการสนับสนุนจากทีมงานของกังฟูวสวัสดิ์ซึ่งเขาเอาน้องเอาน้ำอะไรมาช่วยนี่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 ก็เลยได้เห็นภาพว่าโอ้พระคมกฤษกับพระลูกวัดที่ไม่หลบหนีไปอยู่ที่อื่นก็ช่วยบรรดาทหารทำทำทำถนนกับทำห้องน้ำเหมือนท่านส่งคลิปมาตอนหลบภัยอยู่กับทหารมาให้ดูด้วยนะขอดูคลิปนี้ก่อนได้ไหมคะ
องศาหายอยู่ โอ้ สบายใจ เป่าด้วยนี่
โอ้นี่
ท่านบอกว่าช่วงเหตุการณ์ปะทะอาตมากับพระลูกวัดรวมกับทหารอีกส่วนหนึ่งหลบอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ทุกวันนี้เลยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อ๋อนี่คืออยู่ใต้ฐานพระเลยนะฮะใต้เหมือนกับเป็นอาคารศาลาลองฟังพระคมกฤษดูหน่อยวันนี้เนี่ยช่วยกันทำห้องน้ำถนนและกำแพงพระธรรมเลย
เอกท่านขึ้นไปทำถนนและกำแพงที่ภูมะเขือ พรุ่งนี้ท่านจะมาเยี่ยมมา หาอาตมาที่วัด ตอนนี้เห็นขอกันมาเป็น
นี่ไงคุณพระช่วยพระธรรมของจริง
อืม
ซึ่งจริงๆท่านมีอีกหลายภารกิจนะเดี๋ยวค่อยเอาทยอยทยอยมาเล่าให้ฟัง
ครับ